ประเทศไทยนี้ดีเพราะมีวิถีชาวบ้านประเพณีดีงามวัฒนธรรมประสานดำรงมาแต่
นักเรียนชุดขาวทั้งหมดเลยนะครับไปเจอด้านหน้าเลยครับสนามบาสนะฮะสนามบาส เรียนเชิญนะครับคุณครูที่ กลุ่มนักเรียนนะครับแต่งชุดขาวนะครับ ให้ไปที่สนามบาสนะครับ คุณครูครับ ตั้งแถวในเวลาสี่นาทีนี้ต้องเสร็จเลยนะครับ
เคารพรัก ซึ่งกันและกัน กับท่านผอ.เอกนิษฐ์ปริสุทธิกุล เคยอยู่กันมาก็เป็นเวลาเป็นสิบปีโยม อยู่ตั้งแต่ไม่มีอะไรจนจะเกษียณก็ยังไม่มีอะไร นะ อยากจะสร้างโดม ก็คุยกันเล่นๆว่า ท่านผอ.หาตังค์ได้สักล้านไหมถามแค่นั้น ท่านผอ.บอกว่าถ้าล้านหนึ่งเนี่ยท่านกรรมการสถานศึกษาโรงเรียน แล้วก็ร่วมกับชาวตำบลหนองงูเหลือม คิดว่าไม่น่าจะยาก นะ ก็เลยตัดสินใจ ไม่ได้ปรึกษาใครเลยโยมเอามาก็ลูกศิษย์มา เสร็จเรียบร้อยคุย กับผอ.ว่าจะเอากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ไม่มีสตังค์สักบาทโยม ในกระเป๋าเอามาก็วันนั้นมาแล้วจะมีประมาณพันสองร้อยห้าสิบบาท มีแค่นั้นเลยโยม แล้วก็ลงตัดสินใจ เลี้ยง กระทิงแดงช่างกับ เอ็มร้อยห้าสิบขวดไปประมาณยี่สิบขวด วัดเลยบอกว่านะท่านบอกไอ้นี้เขตผมจะเอาแค่นี้ ก็ ตัดสินใจสร้างโยม ไม่ถามราคาช่างสักคำทำไมถึงไม่ถามเพราะเราไม่มีสตังค์โยม ก็สร้างพอสร้างเสร็จความทราบถึงท่านสจเรียกสจแขกอยู่อะไรโยมนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้เกียรติสจไม่หา ก็ความทราบเขาก็ไปปรึกษากับคณะกรรมการแล้วก็ผู้นำชุมชนทุกคน ก็ตัดสินใจเขาก็ร่วมแรงร่วมใจ ยินดีที่จะช่วยเหลือ ญาติโยมทุกคนมีความสามัคคีศิษย์เก่าทุกคนทุกท่านนะครับท่านสร้างไปสร้างมา ไอ้ฝั่งนี้มันติดต้นไม้อยู่ทีแรก ก็ กลัวต้นไม้จะตายโยม กลัวต้นไม้จะตายก็ไม่กล้ารุกล้ำอาณาเขต แต่มองไปมองมามันไม่มันไม่สวยโยมก็เลยตัดสินใจต่ออีกตังค์ก็ไม่มีเออก็ทำทำจนเสร็จวันนี้โยม งบที่แรกตั้งไว้ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วโยมนะและโยมก็ไม่ต้องมาถามว่าเท่าไหร่นะ ก็ ยินดีที่จะรับใช้กับท่าน พระครูปฐมสุตากร นะครับ ที่จะช่วยให้โรงเรียนหลังนี้เสร็จแล้วพื้นตรงนี้จะขัดสีโยมก็ถามมาเล่นๆว่าให้กูให้มึงสักสามแสนนะมึงเอาไหมวะ <laughs> บอกอาจารย์ ไอ้อาคารหลังนี้ผมก็ทำแต่เออก็คุยกันเล่นๆนะอาคารหลังนี้ขาดอยู่เนี่ยพื้นตรงเนี้ยโยม คิดว่าประมาณสักสามแสนถ้าวันนี้โรงเรียนวัดหนองงูเหลือมนะครับ ทำบุญทอดผ้าป่าในวันนี้ถ้าได้เงินนะครับเยอะ นะ ก็คงมีโอกาสเทปูน นะก็คุยกับช่างไว้แล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งโยมเอามามาอยู่นี่สองวันจัดพิธีเสร็จสองวันน้ำมันท่วมทั้งสองวันมันน่าเคืองจริงๆโยมนะมันน่าเคืองจริงๆนะครับผมเพิ่มเปียกหมดเลยนะ ก็ให้เข้าใจโยมว่าอาตมาเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่นี่นะครับแต่หลวงพี่มหามานะอันนี้สองสองล้านถ้าหลวงพ่อมาวันนี้สู้ตายแน่บอกมา บอกว่าลำบากบอกว่าเดี๋ยว คุมงานที่
เรา
ผมกินข้าวเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยว
นี่เห็นไหม
อยู่
ได้มา
เป็นกำลังใจให้มานิดหนึ่งนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะภาค
ร่วมทอดพระป่าสามัคคีที่ โรงเรียน
จะเดินทางมาที่
วัดหนองงูเหลือม ท่านผอเอกนิตโพธิสุกุลท่านเป็นผู้บริหารที่นี่
โรงเรียนหนองงูเหลือมแห่งนี้นะครับเป็นที่แรกนะ
อดีตเป็นผู้บังคับบัญชาผมที่กรุงราชนะ
ในเขตอำเภอเมืองซึ่งเจ้าคณะภาคเป็นคนอำเภอบางเลนเรียนธรรมเก้าประโยคนะครับ
วันนี้ยิ่งใหญ่มากฮะ
ขนาดไหนนะอ้าวบรรเลงก็เพลงลูก ครับขอถวายการต้อนรับ พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์พี่น้ำฝนนะครับ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการหนกลางประจำจังหวัดนครปฐมในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับจะมาเปิดป้าย จะมาเปิดป้ายโรงเรียนรักษาศีลห้านะครับในวันนี้นะครับ
ค่ะก่อนที่จะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นการแสดงรวมของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะ คะ เก็บภาพเอาไว้นะคะเพราะว่า
เป็นสิริมงคลกับกล้องผม
โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมนะคะเราเคยจัดงานใหญ่เราคิดว่าเราเคยมีงานใหญ่แล้วแต่วันนี้นะคะ
ได้ถ่ายมหาเศรษฐี ลงสบายลงสาธารณะเลยเรา
งานใหญ่กว่าเดิมค่ะ
ของดีไม่เคยอายใคร
นะคะเป็นครั้งแรกที่คุณครูทุกท่านนะคะ
เออ
ได้ได้พบได้เจอกันในวันนี้นะคะ
เป็นสิริมงคลกับกล้องผมนะฮะได้ มีท่านมาอยู่ในกล้อง
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านยงยุทธ พรานขุนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ
สามปีแล้วพี่
ลำดับต่อไป ให้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจกราบพระบูชาพระแล้วก็สมาทานรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุวิสุงรักนทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจา มะ ทุติยมปิมายังพันเตวิสุวิสุงรักนทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตาเตยปิมายังพันเตวิสุวิสุงรักนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ